เซทหรือเซธเป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่ลึกลับ และทรงพลังที่สุดในตำนานอียิปต์โบราณ เขาถูกจินตนาการในรูปลักษณ์ของสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะผสมผสาน ทั้งลำตัวคล้ายลา หางแยกสองง่าม และจมูกยาวโค้ง นี่คือตัวแทนของความโกลาหล พายุ และทะเลทรายอันโหดร้าย ตำนานที่โด่งดังที่สุดของเซทคือเรื่องราวการฆ่าพี่ชายของเขาโอซิริส เพื่อแย่งชิงบัลลังก์แห่งอียิปต์ การทรยศครั้งนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามอันยืดเยื้อระหว่างความดีและความชั่วในตำนาน แม้จะเป็นเทพแห่งความวุ่นวาย แต่เซธก็มีด้านที่ผู้คนคาดไม่ถึง เขาคือผู้ที่ยืนหยัดปกป้องเทพรา เทพแห่งดวงอาทิตย์ ในยามค่ำคืนที่ไร้เดินทางผ่านยมโลก เขาต่อสู้กับงูยักษ์อาเพปศัตรูแห่งแสง เพื่อไม่ให้โลกจมดิ่งสู่ความมืดมิด บทบาทของเซธจึงเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เขาเป็นทั้งผู้ทำลายและผู้ปกป้อง สะท้อนความเชื่อของอียิปต์โบราณที่ว่า แม้แต่พลังที่ปั่นป่วนที่สุดก็ยังมีหน้าที่ในสมดุลแห่งจักรวาล ในสายตาของมนุษย์ เซธอาจเป็นตัวแทนของความเจ็บปวดและความสูญเสีย แต่ในอีกมุมหนึ่ง เขาคือพลังที่ช่วยให้กำเนิดระเบียบใหม่ ผ่านการล่มสลายของของเก่า เซธไม่ใช่ปีศาจ หากแต่เป็นพลังธรรมชาติที่ไม่อาจควบคุม บทบาทของเขาคือบทเรียนว่าแม้ความโกลาหลจะน่ากลัวเพียงใด แต่มันก็มีที่ยืนในจักรวาล เทพเซธจึงยังคงถูกพูดถึงในฐานะหนึ่งในเทพที่ซับซ้อนที่สุด ผู้ทำลายล้างด้วยเหตุผล และผู้ปกป้องแม้ในเงามืดแห่งความวุ่นวาย
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ